Easy go.
ทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TeeNoiz Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันนะครับผมเอ่อวันนี้ก็มีแสงธาตุแสงเข้ามานะครับนี่ครับผมผู้ประกาศได้รับ Ranger Pick Up ฉลองปีใหม่ผู้ประกาศได้รับธาตุแสง มีเจสสิก้านะครับผมโคนี่บินแซลลี่เด็กอนุบาลแล้วก็บอสปราบผีลิงคาร์ดแล้วก็มูลหมอดูแล้วก็โคนี่มาทีละสุดนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันนะครับมีตั๋วอยู่ทั้งหมดหกสิบห้าใบนะครับรูบี้ผมจะไม่เปิดนะครับก็จะดองไว้รอ collabo นะครับผมมาเลยครับผมไปแล้วครับห้าใบแรกจังหวะนี้ขอเถอะสักตัวหนึ่งตัวอะไรก็ได้ลิงคัทก็ได้หมอดูก็ดีแต่ขอเป็นธาตุแสงทัดมืดเถอะทั้งทีมยังไม่เคยมีเลยนะครับเนี่ยโอ้โหอลิติกิครับผมมาแล้วครับอลิติกิชิบหายแล้วกู ไปครับใบที่สองตัวนี้คล้ายออกมาโอ้โหแววแบบนี้โคเนี่ยมาเทระสึแน่นอนครับผมปุ้มอ้าวนี่ไงล่ะอามาเทระสึโดนใบเหลืองเลย ไปครับอืมเปลี่ยนหน้ามัน ขอแล้วครับผมขอธาตุแสงมาเถอะตัวหนึ่งก็ยังดีตัวอะไรก็ได้ผมขอเถอะ ดี เอ็ม ให้ผมเถอะครับยังไม่เคยแบบมีธาตุแสงกับเขาเลยโอ้โหบาวพเนจรครับผม ต่อเลยครับ เหลืออีกห้าสิบใบก็อีกได้ประมาณสิบตัวแต่ว่าน่าใช่แหละใช่ครับอีกประมาณสิบตัวเปิดไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหเจมแววพายครับผมเหลืออีกสี่สิบห้าใบ มันต้องได้บ้างเลยครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไง ขายออกมาข้ามไปเลยโอ้โหเอ็ดเวิร์ดซีแคป โอ้โหเกลือว่ะทุกคน เหลืออีกสี่สิบใบแปดตัว ขอแหละสักตัวหนึ่ง นี่นี่มันเพิ่มโอกาสจริงเหรอเนี่ยฮัลโหลเจมมาเถอะครับ โอ้โหทหารรักษายามไหม จี เอ็ม ผมขอสักตัวหนึ่งเถอะยกเลิกหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคมาไปเลย สูตรยกเลิกสิบเอ็ดครั้งเห็นเขาบอกว่าได้ดีๆกันมา ขอดีๆหน่อย ปุ้งโอ้โห ได้ร่างอัลต้าจริงนะครับแต่ว่า บาร์นักสำรวจ จี เอ็ม หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลยห้าครั้งสูตรใหม่ก่อกำเนิดความมือทองของช่อง TeeNoiz Channel มา เจสสิก้าจงมาโอ้โหบาร์หัวขโมย ไปเร็วเถอะมาหน่อยเถอะครับสักตัวหนึ่งก็ยังดีเหลือยี่สิบห้าใบแล้วโอ้โหเอ็ดเวิร์ดมากี่รอบแล้วเนี่ย มาอีกสี่ครั้งสุดท้าย เริ่มจะหมดหวังแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับเรายังเชื่อมั่นในความมือทองของเรา ปุ้งโอ้โหเจสสิก้ามันไม่ใช่ตัวนี้เพื่อนนี่นี่นี่เจสสิก้าตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดไป อีกสามครั้ง ขอเถอะ ผมว่าแหละครับ ปุ้งโอ้โหมูนหมูป่า เฮ้ยเกินไปว่ะเรทดับมันก็เกิน จี เอ็ม อีกแค่สองทีเองนะผมจะหมดแล้วเนี่ยฮัลโหล มาหน่อยเถอะมูนหมูป่าลิงคัด ขอลิงคัดหรือไม่ก็มูนหมอดูก็ได้ ขอเป็นท่าแสงนะคะโอ้แมวกวักเอ้ยมาแล้วแมวกวักมาเรายังเชื่อมั่นในแมวกวักว่ามันจะมานำโชคให้เรา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมาเลขเจ็ดเป็นเลขสวยด้วยไปเมื่อกี้ซารี่แมวกวักมานำโชคให้เราแล้ว มาขอเถอะครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายแฟนสวยจังหวะนี้ปุ้งเฮ้ยคนนี้มาทีละซื่อ สวัสดีครับครั้งสุดท้ายมาเฉยเจมขอบคุณครับเฮ้ยสวยสวยสวยบอกแล้วเป็นไงผมแมวกัดผมอะบอกเลยทุกคนเฮ้ยคนนี้มาทีละซื้อ เฮ้ยมาแล้วว่ะไปเลยครับยัดกบไปดีรออะไรอะโอ้โห my god ขอบคุณมากเลยครับพี่เซนลี่มากกว่าสวยไปดีกูเป็นมากยัดเลยยัดเลยไม่รอช้าไม่รีรอด้วยโอ้โหคนนี้มาทีละซื้อว่ะครั้งแรกครับที่เปิดได้กับเขามั่งโอ้โหขอบคุณครับแม่งโอ้ผมละซาบซึ้งในน้ำใจทีเอ็มโอ้โหในที่สุดผมก็ได้เขาแล้วคนนี้มาทีละซื้อก็นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำ hyper แน่นอนครับโอเคมีทหารคัดอยู่ ผมมีตัวเดียวยัดไปก่อน ก็นะครับผมก็แม่นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับสุดท้ายก็มาจนได้ครับงั้น ruby ผมก็ไม่เปิดแล้วครับเก็บไว้เลยลองรอ collabo นะครับผมจริงๆผมก็อยากใช้ ruby เปิดแหละแต่ผมว่ามันแบบนะแต่ก็ยังดีกว่าได้เนี่ยบอสปรับผีลิงคัดแล้วก็มือมาดูอะอย่างน้อยก็เป็นโคเนียมาทีละเสือครับ โอเคครับผมก็ให้หากหากใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้ช่องของผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ยาฮูคุ้มว่ะ